ชานนท์คนบ้าบอลสวัสดีครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับสุดสัปดาห์แบบนี้ ก็ยังคงมีคิวเตะนะครับสำหรับฟุตบอลลีกทั่วโลกนะหลายคู่ที่น่าจับตามองนะครับค่ำคืนวันศุกร์ก็มีทางด้านของกันโชเซเรียอานะครับเริ่มต้นที่คู่แรกเวลาสี่ทุ่มเลยนะครับซาแลนิตาน่าเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะอินเตอร์ก็เพิ่งนะครับกำศึกบอลถ้วยมานะครับเละเทะเหมือนกันโดนไปหลายแดงนะครับสำหรับเกมล่าสุดนะนะครับส่วนทางด้านของจ่าฝูงนาโปลีนะครับที่สะดุดมาเหมือนกันเจอกับเลเช่นะครับในเกมเยือนส่วนเอซีมิลานเจอกับเอมโปรีนะครับแล้วก็ปิดท้ายกับลาลิก้าสเปนครับเซบีย่าเจอกับเซลตาบิโกเวลาตีสองตามประเทศไทยนะครับดังนั้นสี่ตัวชัวร์แน่วันนี้ไปลุ้นไปชมกันเลยนะครับก่อนอื่นใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์ให้ผมอีกครั้งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับใครที่รู้สึกว่าใช่ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆให้มารับชมรับฟังแล้วก็ติดตามกันไปนะครับไปด้วยกันไปได้ไกลอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยผมพักไปหนึ่งวันนะครับ <coughs> นะก็ยังคงมีการป่วยอยู่นิดนึงนะครับก็พักไปหนึ่งวันนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ก่อนอื่นไปสรุปผลบอลคืนวันก่อนแล้วกันนะครับทางด้านของบาร์เซโลนาพ่ายให้กับเรอัลมาดริดถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับเละเทะเหมือนกันกับเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดบุกเข้าไปเข้าชิงนะที่จริงบาร์เซโลนาลุ้นสามถ้วยนะครับแต่ก็พลาดไปก็ถือว่าเสียหายพอสมควรนะครับแล้วศึกพรีเมียร์ลีกครับนิวคาสเซิลบุกถล่มทางด้านของเวสต์แฮมถึงห้าประตูต่อหนึ่งแล้วก็แมนยูนะครับเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ก็ถือว่าเป็นตามไปตามคาดเกือบทุกคู่เลยนะครับสามคู่ผิดคาดแค่เรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนานะครับในสเต็ปผมโดดหนีไปสูงนะราคามันค่อนข้างที่อันตรายเหมือนกันสำหรับราคาปอปอของบาร์เซโลนานะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับ ทางด้านของ บอลถ้วยนะครับทางด้านฝรั่งเศสเนี่ยน้องเอาชนะทางด้านของลียงไปได้จริงๆนะครับแชมป์เก่าก็เข้ารอบชิงเป็นที่เรียบร้อยวันนี้นะครับ คืนที่ผ่านมาอาจจะลุ้นตูลูสนะนะครับตูลูสก็ต้องมาลุ้นกันดูว่าจะเป็นยังไงว่าจะเข้าชิงหรือไม่ดังนั้นสี่ตัวชนแน่วันก่อนนะครับเข้าไปสามเสียไปหนึ่งแค่นั้นเองนะครับสำหรับวันนี้มาลุยกันเลยครับวิเคราะห์บอลกับชานนท์คนบ้าบอลนะครับประจำวันศุกร์แบบนี้นะครับคู่แรกนะเริ่มต้นกันที่ซาแลนิตาน่านะครับเจอกับทางด้านของอินเตอร์มิลานซาแลนิตาน่านะครับถีบตัวเองจากโซนบ๊วยมาหลายเกมแล้วนะครับสำหรับเกมในวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเหมือนกันนะว่ากาโชเซเรอาเนี่ยนะครับเหลืออีกสิบนัดนะที่เหลือจะเป็นยังไงบ้างบทโซนบนนะครับอินเตอร์มิลานเอซีมิลานลาซิโอนะครับรวมถึงโรม่าอตาลันตาก็ยังคงนะครับวิ่งเบียดกันที่สองถึงที่หกมีโอกาสจบได้ทั้งหมดเลยนะครับอันดับอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับก็น่าลุ้นเหมือนกันครับสำหรับเกมนี้นะครับถ้าความได้เปรียบก็ยังคงเป็นอินเตอร์มิลานอยู่แล้วนะสำหรับในซีซั่นนี้นะครับราคาที่ออกมาอินเตอร์มิลานบุกมาต่อลูกควบเลยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับบางสำนักไหลจากหนึ่งลูกไหลขึ้นด้วยนะครับราคาไหลส่งให้อินเตอร์มิลานเป็นต่อถึงประมาณห้าเท่า นะครับห้าหนึ่งห้านี่นะครับอย่างชัดเจนนะนะก็ถือว่าอินเตอร์มิลานได้เปรียบจริงๆครับสำหรับเกมนี้สูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งครบสามนะครับยิงสามประตูยังคงได้ครึ่งนะดังนั้นคู่นี้มีโอกาสจบสกอร์สูงด้วยแต่ราคาที่ออกมาเป็นบอลหน้าเดียวที่อินเตอร์มิลานจะบุกโหมกระหน่ำของซาแลนิตาน่าอย่างแน่นอนนะครับซาแลนิตาน่าอยู่อันดับที่สิบห้าของลีกครับมียี่สิบแปดแต้มนะครับเกมในบ้านเนี่ยจากสิบสี่เกมชนะสี่เสมอสี่แพ้ไปถึงหกนะส่วนอินเตอร์มิลานครับ อยู่ที่อันดับที่สี่นะมีห้าสิบแต้มนะก็ แต้มเนี่ยเท่ากับที่ห้าโรม่าเหมือนกันค่อนข้างที่อันตรายนะครับลูกได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยทางด้านของอินเตอร์มิลานดันทำได้ดีกว่าแค่นั้นเองนะครับส่วนในเกมเยือนครับชนะห้าเกมจากสิบสามเกมครับเสมอสองแพ้ไปถึงหกเกมเยือนของอินเตอร์มิลานก็ไม่ได้โดดเด่นเท่าที่ควรเลยนะครับผลงานทั้งคู่เจอกันสามนัดหลังสุดเป็นการเจอกันในลีกกาโชเซเรียทั้งหมดเลยนะครับย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเป็นอินเตอร์มิลานเอาชนะไปได้ สองศูนย์ นะครับในบ้านของอินเตอร์นะส่วนในซีซั่นที่แล้วก็ยังคงเป็นอินเตอร์มิลานที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะไปเกือบทุกราคาเลยนะครับเกมเยือนในนัดล่าสุดย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ดนู่นเลยอินเตอร์มิลานถล่มถึงห้าประตูต่อศูนย์นะครับด้วยราคาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับวันนี้ผิดแปลกเหมือนกันนะนะฮะบุกมาเยือนราคาน้อยเหมือนกันนะครับอันตรายเหมือนกันครับถ้าราคาที่ออกมาค่อนข้างที่จะไหลต่ำๆแบบนี้นะครับสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับสถิติอินเตอร์มิลานข่มอยู่แล้วนะครับผลงานของซาเลนิตาน่าครับห้านัดหลังสุดกินราคามาทุกเกมเลยนะครับแล้วก็ยังคงไม่แพ้ใครก็ถือว่าเหนียวจัดจริงๆครับในช่วงพักหลังนะครับก็ถือว่ายังผมคิดว่ายังคงไม่ถึงเวลาหนีตายนะถ้าเวลาหนีตายจริงๆมันจะเป็น ผมมองว่าห้านัดหลังนู่นแหละนะครับดังนั้นภาพรวมของซาเลนิตาน่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ดีสุดๆเลยทีเดียวนะครับในแง่ของการทำเงินด้วยนะถือว่าชัดเจนดีครับสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านในวันนี้นะครับส่วนเกมในบ้านเก้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสามแพ้ไปสี่กินราคานะครับสองเกมหลังแล้วก็ก่อนหน้านู้นเลยนะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนู่นเลยนะครับดังนั้นภาพรวมแล้วก็ในบ้านลุ่มๆดอนๆครับแต่ว่าพักหลังมาทำผลงานได้ดีแค่นั้นเองครับสำหรับสองเกมหลังนะในบ้าน ส่วนนะครับอินเตอร์มิลานในนัดล่าสุดสุดมันเหมือนกันครับกับยูเวนตุสในศึกโกปาเดลเรอิตาลีนะครับอ่าลูลูกากูโดนใบแดงไปด้วยนะครับแล้วก็ทำให้พลาดไปในนัดหน้าเหมือนกันนะครับสำหรับเกมที่เหลือนะ นะครับสำหรับบอลถ้วยนั่นเองนะฮะก็สุดมันครับสำหรับในนัดล่าสุดนะครับโดได้ลูกโทษอ่ะในนาทีที่เก้าสิบบวกห้านู่นเลยแล้วก็โกนาโดเข้ามานะครับมีปัญหามีปากเสียงกันเล็กน้อยสำหรับไม่เล็กน้อยก็ถือว่าเยอะเหมือนกันครับสำหรับในเกมล่าสุดสุดมันนะส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยในลีกค่อนข้างที่จะออกทะเลไปถึง สามสี่ เกมติดเลยนะครับก็เสียราคาไปเยอะพอสมควรนะสำหรับทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับแพ้กับฟิออแพ้ยูเว่อีกนะครับ ส่วนทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนหน้านี้เกมในลีกค่อนข้างที่จะผิดแปลกไปเยอะพอสมควร ห้า นัดหลังสุดยังคงไม่ชนะใครเลยรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยแล้วก็บอลถ้วยด้วยนะครับส่วนเกมเยือน เก้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ไป สอง นะครับพักหลังมาไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเลยครับสำหรับอินเตอร์มิลานในเกมเยือนนะตอนนี้นะก็ต้องบอกว่าเรียนตามตรงว่าฟอร์มเยือนเนี่ยค่อนข้างที่จะออกทะเลไปพอสมควรเลยครับพักหลังมานี่นะครับส่วนราคาหนึ่งลูกนะครับซาแลนิตาน่าทำได้ดีพอสมควรครับแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนอินเตอร์มิลานนะครับเสียราคาไปแค่สองเกมก็ถือว่าใช้ได้ครับมันนี้สูสีกันสองลูกครึ่งครบสามสูงต่ำนะครับคู่นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับในแง่ของการเบิกสกอร์นะครับทำได้ดีพอสมควรเลยอินเตอร์มิลานจบสกอร์สูงค่อนข้างที่จะบ่อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับราคาห้าเกมหลังสุดนะครับอินเตอร์มิลานจะเจอกับ เบนฟิก้านะครับดังนั้นเป็นงานหนักพอสมควรในศึกบอลถ้วยนะครับส่วนซาแลนิตาน่าเจอโตริโน่นะครับกระทิงหิน นะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับโดนแบนเป็นหนึ่งตัวครับสำหรับแผงหลังของอินเตอร์มิลานในนัดล่าสุดก็ขนนะครับสตาร์ดังของทีมลงทั้งหมดเลยนะถึงจะเป็นบอลถ้วยนะครับเอดินเซโก้นะครับเฟเดริโก ดิมาโก้นะครับโบโชวิดดาเมียงนะครับเบเรรามาทีทายานนะครับรวมถึงทางด้านของลูกากูนะครับที่สลับสับเปลี่ยนลงไปในเป็นตัวสำรองนะดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่านะครับความได้เปรียบเนี่ยตกที่อินเตอร์มิลานอยู่แล้วนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพอสมควรเลยนะครับดังนั้นนะฮะพักหลังมาอินเตอร์มิลานอาจจะเบิกสกอร์ทู่ๆยากไปนิดนึงนะครับต้องไปดูตัวนักเตะกันคาดว่าน่าจะลงนะครับอินเตอร์มิลานยังคงพึ่งลูกากูครับรวมถึงมาร์ติเนสนะครับที่ตอนนี้กดไปแล้วสิบสี่ประตูจากการลงเล่นยี่สิบแปดเกมนะครับแอสซิสต์ไปสามแล้วก็มีลูกากูครับโบโซวิชมาคิทายันดิมาโคนะครับเบเรล่าดัมฟิสนะครับดัมฟรายนะครับรวมถึงดาเมียนนะครับอาเชบี้ผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่านะครับฝั่งซ้ายแผงหลังเป็นบาโซนี่นะครับโดนแบนไปตัวเดียวนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในแผงหลังนะครับส่วนทางด้านของซาแลนิตาน่านะครับหน้าเป้านะฮะอย่างดีอาร์สก็ยังคงปักหลักอยู่ในแดนหน้านะครับส่วนตัวอื่นๆไม่น่าจะมีปัญหาอะไรด้วยนะครับนักเตะตัวบาดเจ็บนะ ซาแลนิตาน่าเป็นทีมที่ผมต้องบอกว่าผีเข้าผีออกเหมือนกันนะนะครับแต่ว่าพักหลังมีระบบเกมในแดนกลางค่อนข้างที่จะแน่นปึกเหมือนกันนะแล้วก็ว่าพักหลังมาเนี่ยยันเสมอได้ผมคิดว่าเขาจะเล่นแน่นิ่งมายันเสมออยู่แล้วนะครับส่วนอินเตอร์มิลานพักหลังมาเนี่ยผมมองว่าเกมในแดนบุกค่อนข้างที่จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับมาร์ติเนสอยู่ดีๆก็ทู่ไปนะครับรวมถึงคนที่มาเล่นคู่มาร์ติเนสเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับลูกากูอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้น <coughs> นะครับดูจากเกมในนัดล่าสุดเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าลาตาโรมาร์ติเนสรวมถึงนะครับเอดินเซโก้ก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็ยังคงสลับสับเปลี่ยนกันออกมานะครับก่อนหน้านี้นะครับแพ้ให้กับฟิออเรนติน่าก็เล่นไม่ออกเหมือนกันครับสำหรับสถิติก็ไม่ได้ที่จะหวือหวาขนาดนั้นสำหรับอินเตอร์มิลานนะนะดังนั้นผมมองว่าเกมในวันนี้เนี่ยนะครับ มันอยู่ในช่วงที่ต้องบอกว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยนะฮะก็ โปรแกรมการแข่งขันนัดหน้าก็ต้องอันตรายด้วยนะครับถึงราคาจะไหลส่งมาแบบนี้ผมคิดว่าถ้ามองภาพรวมแล้วนะครับภาพรวมของทรงบอลทรงเกมนะครับอินเตอร์มิลานผมคิดว่าก็ยังคงมีปัญหาในแง่ของการเบิกสกอร์นะนะครับสวนทางกับซาแลนิตาน่าพอสมควรที่ตอนนี้พักหลังมาค่อนข้างที่จะเน้นผลพอสมควรนะครับถ้าแพ้เนี่ยผมมองว่าแพ้ไม่เกินหนึ่งลูกเผลอๆนะครับอาจจะมีบทสรุปให้เห็นในผลเสมอซะด้วยซ้ำเพราะว่าอินเตอร์มิลานนะครับต้องโฟกัสยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างแน่นอนนะแล้วก็ไม่อยากหลุดอ่ะดังนั้นเสมอก็ไม่เสียหายเหมือนกันสำหรับอินเตอร์มิลานคู่นี้ผมชอบบอลรองนะนะครับซาเลนิตาน่าก็ยังคงทำได้ดีถึงสถิติที่ออกมาเนี่ยอินเตอร์มิลานจะข่มถึงขนาดนั้นแต่ผมมองว่านะครับอินเตอร์มิลานในช่วงนี้เนี่ยนะครับไม่ดีเอาเสียเลยในแง่ของเกมบุกแค่นั้นเองนะครับถึงจะมาเจอซาเลนิตาน่าในสถิติที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับเจ้าบ้านแต่ผมมองว่าวันนี้อาจจะยันอยู่นะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะต่อน้อยไปด้วยนะนะครับจากสถิติที่ออกมาแบบนี้ผมคิดว่าเจ้าบ้านน่าจะยันอยู่ครับฟันธงที่เจ้าบ้านนะครับ คู่ถัดไปครับจ่าฝูงครับนาโปลีมาเยือนเลเช่นะครับคู่นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าจะออกไปทางไหนก็พลาดท่ามาเหมือนกันครับสำหรับนาโปลีนะครับรวมถึงเลเช่ด้วยที่ตอนนี้ยังคงไม่ชนะใครเลยนะครับวันนี้มาเจองานง่ายเหมือนกันนะสำหรับ นาโปลีนะครับว่าจะก็ต้องคือการคว้าแชมป์เนี่ยผมว่าไม่ยากแล้วนะครับแต่บทสรุปจะทำเงินทำราคาได้แค่ไหนแค่นั้นเองนะครับสำหรับทางด้านของนาโปลีไปดูกันเลยนะครับวันนี้นาโปลีบุกมาต่อครึ่งครบลูกนะครับบางสำนักเนี่ยต่อหนึ่งลูกแล้วก็ไหลลงด้วยนะครับทางด้านของซาโบเบตไหลลงค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับดังนั้นสถิติแล้วก็ราคาดังนั้นราคานะครับไหลส่งให้ทางด้านของเจ้าบ้านนะอย่างซาโบเบตต่อลูกควบไหลลงแค่คือควบลูกแบบนี้อันตรายพอสมควรครับสำหรับเกมเยือนของนาโปลีในนัดนี้นะครับถึงจะเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ราคาบอลเนี่ยออกมาเป็นหน้าเดียวเนี่ยแต่ราคาที่ลดหลั่นลงมาแบบนี้ก็แอบน่ากลัวอยู่นะสำหรับเกมนี้นะเลเช่อยู่อันดับที่สิบหกครับ ก็ถือว่าพ้นโซนหนีตกชั้นมาอยู่ประมาณแปดแต้มนะครับก็ถือว่าไม่น่าจะกังวลอะไรเยอะเหมือนกันในแง่ของการตกชั้นนะครับส่วนนาโปลีอยู่อันดับที่หนึ่งครับมีเจ็ดสิบเอ็ดแต้มนะครับก็ถือว่าสวยสดงดงามนะในลีกนะครับตอนนี้แพ้ไปสามเกมเท่านั้นเองนะฮะส่วนเลเช่ก็ค่อนข้างที่จะแพ้เยอะแพ้ไปถึงสิบสามเกมนะครับทั้งคู่เจอกันเนี่ยสิบนัดหลังสุดนะครับเลเช่เอาชนะได้แค่สองเกมเสมอสองแพ้นาโปลีถึงหกเกมแล้วก็กินราคาห้าเกมนะครับในบ้านของเลเช่ห้าเกมหลังเนี่ยชนะหนึ่งเกมนะครับเสมอสองเกมแล้วก็แพ้ไปสองเกมกินราคาแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับในนัดที่ชนะก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีสองพันสิบเอ็ดนู่นเลยครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหในเวลานั้นนะครับนาโปลีเนี่ย นะครับ พักหลังมาไม่เคยเป็นรองทางด้านของเลเช่เลยครับบุกมาต่อตลอดเลยนะแล้วก็เช็คเช่นเดียวกับเกมนี้เหมือนกันนะครับเลเช่แพ้มาห้าเกมติดครับในศึก คาโชเซเรอานี่เลยนะครับก็ยังคงไม่ชนะกันเลยหาขวัญชัยชนะไม่เจอครับตอนนี้เลเช่ไม่ยิงมาทั้งหมดห้าเกมติดแล้วนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะอาการหนักพอสมควรนะครับออกทะเลไปเลยนะสำหรับนะตอนนี้นะครับโอ้โหหืดจับเฉยเลยครับสำหรับเลเช่นะตอนนี้เป๋นะครับแล้วก็เอาแน่นอนไม่ได้อยู่แล้วนะครับส่วนเกมในบ้านนะครับเนี่ยครับก็เป๋ไปเหมือนกันครับสำหรับห้าเกมหลังควานหาชัยชนะไม่เจอเลยนะก่อนหน้านี้มีให้เห็นที่ชื่นใจกันบ้างแต่ว่าตอนนี้เอาไม่อยู่ครับฟอร์มบูจริงๆส่วนนาโปลีครับเพิ่งพ่ายเอซีมิลานมาสี่ประตูต่อศูนย์นะครับเกมในนัดนั้นเละเทะจริงๆเลยนะครับโดนทางด้านของไบอิมดีอาร์ตรวมถึงนะครับลาเฟเรอัลกดไปนะครับอ่าสองประตูแล้วก็นะครับอาสมาเลแกหวดไปอีกหนึ่งประตูด้วยนะครับจากตัวสำรองนะก็ค่อนข้างที่จะผิดแปลกเหมือนกันนะครับแต่ว่ากองหน้าเนี่ยไม่ใช่เป็น นะครับโอซิมเฮนนะก็เป็นโปลิตาโน่นะครับโจนี่ซิมิโอเน่รวมถึงคาราชิเลียด้วยนะครับสตาร์ดังของทีมอยู่เจ้าเนื้อหอมเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับโอซิมเฮนไม่มีชื่อในเกมในนัดที่แล้วเลยเหรอนะครับอาจจะมีการบาดเจ็บนะสำหรับทางด้านกองหน้าตัวดังแบบนี้นะครับแต่ว่าพักหลังมาเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเหมือนกันครับสำหรับนาโปลีทั้งในแก้เกมเหย้าแล้วก็เกมเยือนนะครับอยู่ดูฟอร์มอยู่แล้วนะครับแต่แอบกลัวที่ราคาเฉยๆครับสำหรับวันนี้นะครับดังนั้นนาโปลีได้เปรียบทุกขุมกำลังอยู่แล้วนะครับทุกราคาด้วยสูงต่ำอาจจะมีให้เห็นด้วยสำหรับเกมนี้นะครับ <coughs> เลเช่จะเจอซามโดเรียในเก้าวันถัดไปครับส่วนทางด้านของนาโปลีจะเจอยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทางด้านของเอซีมิลานอีกครั้งหนึ่งนะดังนั้นโต๊ะยังคงพะวงว่านะครับเอซีนาโปลีเนี่ยจะเก็บตัวไว้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ราคาเลยออกมาแบบนั้นนะครับโอซิมเฮนมีการบาดเจ็บจริงๆครับทำให้ส่งผลในเกมในนัดล่าสุดเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันนะครับก็ต้องมาลุ้นกันดูว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันครับสำหรับในเกมวันนี้นะครับตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงครับน่าจะใช้ชุดที่ดีที่สุดในนัดที่แล้วเหมือนกันครับสำหรับนาโปลีครับฝั่งขวาเป็นโรซาโนซิมิโอเน่นะครับรวมถึง นะครับคาราชิเลียนะครับเกมในแดนกลางเป็นเอลมัสโรบอสกานะครับเอนดอเบเล่นะครับอ่าเมริสครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในส่วนของแผงหลังนะครับอาจจะมีแผงหน้าแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับโอซิเมนคือนาโปลีเนี่ยนะครับถ้ามันไว้ใจใครไม่ได้เนี่ยนะครับก็ยังคงมีตัวดีๆที่ยิงได้อยู่แล้วนะแต่ว่าในนัดล่าสุดค่อนข้างที่จะผิดแปลกเหมือนกันครับเมื่อมาเจอกับเอซีมิลานสู้ไม่ได้เลยนะครับคาบ้านผมก็งงๆเหมือนกันนะมุมมองออกมาแบบนี้แบบนี้นะครับก็อันตรายเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของเลเช่นะครับสเตฟิซ่านะครับที่เป็นสตาร์ดังของทีมกดไปแล้วเจ็ดประตู นะครับก็ยังคงอยู่นะครับในแดนหน้าฝั่งขวานะครับรวมถึงเครเซ่ด้วยนะครับดิฟาเชสโกนะครับมาร่านะครับโฮมันนะครับรวมถึงกอนซาเลสนะครับหลายๆตัวไม่น่าจะมีปัญหาครับอเล็กซิสเบรนนะครับโดนแบนไปสำหรับเกมในนัดนี้นะครับผมมองแล้วด้วยความได้เปรียบเนี่ยนาโปลีก็ยังคงมีประสิทธิภาพที่ดีมากกว่าอยู่แล้วนะทุกขุมกำลังทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่า ด้วยรูปเกมนะตอนนี้เนี่ยนาโปลีอาจจะ drop ๆไปนัดที่แล้วเนี่ยคือบอลไม่เป็นทรงครับต้องเรียนตามตรงว่าเป็นแบบนั้นจริงๆเลยนะนะครับแต่ว่าในนัดนี้เนี่ยผมก็ว่าเรียกความมั่นใจกลับมาน่าจะต้องมาในแบบนั้นแล้วนะครับเลเช่ไม่ยิงใครมาห้าเกมแล้วนะครับสวนทางกับนาโปลีพอสมควรแต่ว่าราคาเนี่ยนะครับโต๊ะมันคงแอบกลัวจริงๆอ่ะนะครับสำหรับคู่นี้นะนะครับคือผมกลัวเรื่องราคาที่มันไหลแค่นั้นเองนะครับถ้าข้ามได้น่าจะข้ามมากกว่าสูงต่ำก็น่ากลัวเหมือนกันนะฮะนะครับถึงราคาจะเป็นบอลบุกหน้าเดียวแต่ก็ไม่กล้าจ่ายเยอะด้วยโต๊ะนะครับราคาเสมอดันจ่าย สามจุดสี่ศูนย์ เพราะว่านาโปลีมีเกมสำคัญเหมือนกันนะครับแต่ว่าเกมนี้ก็มาเจอกับงานง่ายอีกนะครับถ้าให้ไปจริงๆแล้วผมก็ลองเลเช่ไม่ลงเหมือนกันนะนะครับตัวที่เหลือของนาโปลีก็ยังคงมีลุ้นมากกว่าซะด้วยซ้ำครับนะตอนนี้ผมคิดว่าคู่นี้ก็ยังคงไว้ใจที่นาโปลีมากกว่านะครับไม่อยากจะวิ่งไปที่เจ้าบ้านเลยเลเช่ที่ ฟอร์มห้านัดหลังสุดเอาแน่ไม่นอนไม่ได้นะครับแต่นาโปลีถึงจะพลาดบ้างแต่ก็กลับมาไวเหมือนกันนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ผมขอสวนราคาที่มันไหลแล้วกันนะครับนาโปลีหนึ่งเม็ดอาจจะมีเห็นแน่สำหรับเกมนี้ฟันธงที่นาโปลีนะครับคู่ถัดไปครับวิเคราะห์บอลคู่เอซีมิลานเจอกับเอมโปลีนะครับเอซีมิลานก็ฟอร์มดีขึ้นมาถนัดตาเหมือนกันครับหลังจากชนะจ่าฝูงมาได้นะครับส่วนเอมโปลีนะครับก็ชนะมาเหมือนกันนะครับเป็นทีมจอมเสมอนะสำหรับทีมนี้เป็นตัวทำเงินของผมทีมหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับเอมโปลีนะครับแต่ว่าในวันนี้ราคาที่ออกมานะครับเป็นบอลหน้าเดียวที่เอซีมิลานมีโอกาสบุกโหมกระหน่ำทางด้านของทีมเยือนนะครับคือเอมโปลีนั่นเองนะราคาลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับค่อนข้างที่จะต่อเยอะเหมือนกันนะครับเป็นต่ออยู่ห้า ห้าเท่านะ นะครับเป็นต่ออยู่ห้าเท่าเลยทีเดียวก็ค่อนข้างที่จะแน่ชัดว่าเอซีมิลานมีโอกาสชนะนะครับมากกว่ามากๆเลยนะครับเอซีมิลานอยู่อันดับที่สามครับตอนนี้ไล่กับตามลาซิโอกันอยู่นะครับแล้วก็วิ่งเบียดอินเตอร์มิลานกับโรม่าด้วยนะครับรวมถึงอตาลันตาด้วยนะมีโอกาสนะครับอันดับขยับอย่างตลอดเลยนะครับสำหรับเกมในลีกนะครับส่วนเอมโปลีอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเกมอ่าโซนในกลางตารางนะดังนั้นนะครับก็ความกดดันผมคิดว่าอยู่เอซีมิลานมากกว่าเพราะเกมหน้าก็ต้องมี นะครับผลงานต้องไปเจอ กับนาโปลีด้วยนะฮะ ส่วนผลงานสิบนัดหลังสุดทั้งคู่เมื่อเจอกันครับทางด้านของเอซีมิลานเอาชนะไปหกเกมเสมอสามแพ้ไปหนึ่งกินราคาไปสี่เกมจากสิบเกมครับดังนั้นชัดเจนว่าเอซีมิลานเนี่ยก็ยังคงทำผลงานผลแพ้ชนะทำได้ดีกว่าแต่ในแง่ของการกินราคาอาจจะเป๋ๆไปแค่นั้นเองนะครับเกมในบ้านเก้านัดนะครับเมื่อเจอกับเอมโปรีเนี่ยชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับแต่ว่าการทำเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะย่ำแย่พอสมควรครับสำหรับเอซีมิลานเล่นลูกควบแบบนี้ชนะแค่เม็ดเดียวนะครับจากนัดล่าสุดเมื่อเดือนเมื่อวันที่สิบสามนะครับเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับเกมนี้ก็ต้องมาลุ้นกันเออปีที่แล้วนะครับสองพันยี่สิบสองนะ นะครับไม่ใช่เออนะครับผมก็งงว่าเตะนัดนี้ได้ไงนะครับ เอซีมิลานเพิ่งโชว์ฟอร์มเก่าครับกดทางด้านของนาโปลีมา สี่ศูนย์ นะครับที่เราคุยกันเมื่อกี้นะเลอานะครับบาฮิมดีอาร์รวมถึงนะครับซามาเลแกนะครับในนัดล่าสุดก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันครับบุก นะครับยิงไปถึง สิบสี่ ครั้งนะครับเข้ากรอบไป แปด ครั้งเป็นประตูถึง สี่ ประตูถือว่าคมกริบเลยนะครับในช่วงเวลาแต่อัตราการผ่านบอลหรืออัตราการครองบอลค่อนข้างที่จะย่ำแย่พอสมควรนะครับผมคิดว่านาโปลีเล่นแย่มากกว่านะสำหรับเกมที่แล้วนะครับส่วนเอซีมิลานก็ผีเข้าผีออกนะครับเนี่ยครับบทจะเสมอก็เสมอบทจะแพ้ก็แพ้เหมือนกันนะ เออก็มีเป๋นะครับเกมเยือนแพ้กับอูดิเนเซ่นะครับแต่เกมในบ้านค่อนข้างที่จะไว้ใจได้เหมือนกันสำหรับ สี่ เกมหลังแบบนี้นะครับชนะสเปอร์ชนะโตริโนตาลันตารวมถึงซาแลนิตาน่าเนี่ยนัดล่าสุดเสมอมานะครับเกมนี้ก็ต้องไปดูลุ้นดูว่าเอซีมิลานจะทำได้ดีหรือไม่นะครับ ส่วนเอมโปลีครับชนะเลเช่มานะครับก็ถือว่าเป็นชัยชนะในรอบแปดเกมนะครับที่ผ่านมาก็ถือว่ากลับมาดีในนัดที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับก็เกือบเสมอเหมือนกันนะนะครับก็ลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับถ้าไม่ได้ลูกโทษก็หืดจับเหมือนกันนะสำหรับเอมโปลีในนัดล่าสุดนะครับแต่ก่อนหน้านี้เป็นทีมจอมเสมอค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ว่าพักหลังมาในห้าเกมหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะแพ้เป๋ๆไปนะครับส่วนเอมโปลีถ้าแพ้จริงๆเนี่ยมองดูนะครับเข้าไปในรูปแบบของสกอร์เนี่ยแพ้อาจจะไม่เกินหนึ่งเม็ดนะครับจะมีบางนัดแค่นั้นเองที่แพ้สองเม็ดนะครับเจอนาโปลีกับโรม่าแค่นั้นเอง นะครับที่แพ้สองเม็ดนะส่วนเกมอื่นๆแพ้กันเม็ดเดียวเม็ดเดียวแล้วก็สร้างเซอร์ไพรส์ชนะอินเตอร์มิลานด้วยใน เดือนมกราคมที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับสำหรับเอมโปลีแต่ภาคหลังมาอาจจะมีเป๋แค่นั้นเองนะครับส่วนเกมเยือนก็นะครับจะเน้นหนักไปที่เสมอซะส่วนใหญ่ด้วยแล้วก็มีแพ้เห็นนะแต่ผมคิดว่าถ้าแพ้วันนี้เนี่ยนะครับอาจจะแพ้ไม่เกินหนึ่งเม็ดนะฮะดูครับแพ้ไม่เกินหนึ่งเม็ดจะมีเกมแค่โรม่ากับนาโปลีแค่นั้นเองนะครับที่แพ้สองเม็ดนะแล้วก็ราคาลูกควบแบบนี้ก็กินหูกันมาให้เห็นแล้วนะครับสำหรับทางด้านของเอมโปลีนะครับส่วนเอซีมิลานเล่นราคาแบบนี้ทำได้ดีนะแล้วก็นะครับกินไปถึงสี่เกมส่วนเอมโปลีกินสองเกมจากห้าเกมมาสูงต่ำทั้งคู่ทำได้ดีเหมือนกันครับในแง่ของการเบิกสกอร์นะนะครับแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในแง่ของนักเตะด้วยนะครับความพร้อมวันนี้นะฮะเอซีมิลานยังคงใช้ชุดที่ดีที่สุดนะครับหน้าเป้าก็เป็นชิรูนะครับสมาร์เกอร์นะครับรวมถึงเรอัลโทนารีเบนนาเซอร์นะครับดิ <coughs> นะครับซาราเบียอะไรนี่ก็คงอยู่ครบนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรส่วน <laughs> นะครับบัสเจ้าอย่างสลาตันนะครับบาดเจ็บไปนานแล้วนะครับส่วนเอมโปรีนะครับคาปูโต้นะครับก็ยังคงอยู่ช่วยทีมรวมถึงนะครับเบเนซี่นะครับที่เป็นสตาร์ดังของทีมกดไปแล้วสี่ประตูนะครับตัวอื่นอาจจะ drop ๆลงไปนิดนึงนะครับแต่ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะฮะมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับเน้นในกองหลังกับกองกลางพอสมควรนะครับมาตั้งรับอยู่แล้วครับสำหรับนาโปลีในเกมนี้นะผมมองว่าแบบนั้นนะครับส่วน เอซีมิลานเนี่ยนะครับชิรูเนี่ยผมคิดว่าในลีกค่อนข้างที่จะไม่ค่อยที่จะหวือหวาสักเท่าไหร่แล้วนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับอาจจะออกเทอะเทอะเทอะทะไปบ้างนะครับจะไม่ดีโซนในแดนกลางแค่นั้นเองนะครับนัดไหนถ้าเกมในแดนกลางเล่นง่ายเนี่ยผมคิดว่า เอซีมิลานเนี่ยนะครับมีโอกาสจบสกอร์ค่อนข้างสูงจริงๆแล้วก็เลครับเลเอาเนี่ยนะครับก็ยังคงคมกริบอยู่อย่างต่อเนื่องถ้ามีเลเอาก็ยิงยากเหมือนกันนะนะครับสำหรับเอซีมิลานเนี่ยในทุกฤดูกาลเหมือนกันนะครับก็น่าลุ้นเหมือนกันครับสำหรับคู่ในวันนี้นะครับในแง่ของราคาที่ออกมานะครับเอซีมิลานก็เดี๋ยวต้องไปเตะลืมดูเลยนะฮะ เอซีมิลานต้องไปเตะกับทางด้านของนาโปลีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับส่วนเอมโปลีพักยาวๆครับเจอกับเคโมเนเซ่ความกดดันผมมองว่าเอซีมิลานนะครับแล้วก็เอซีมิลานอาจจะเอาแน่ด้วยครับสำหรับในรายการแบบนี้นะครับเคยทะลุเป็นทีมเก่าทีมแก่อยู่แล้วดังนั้นผมมองว่านะครับจากสกอร์ที่ออกมาเนี่ยในทุกเกมที่ผ่านมาห้าเกมหลังเอมโปลีนะครับแพ้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่แล้วก็นะครับในแง่ของการกินราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีให้เห็นกันอยู่แล้วนะครับสำหรับราคาแบบนี้ผมมองว่าคู่นี้เนี่ยทั้งบอลรองนะครับเอมโปลีอาจจะฝากใจไปได้นะนะครับอาจจะลุ้นกินหูเลยแหละถือนะครับผมคิดว่า สองหนึ่ง อาจจะมีให้เห็นนะครับเอซีมิลานก็อยู่ในช่วงที่มั่นใจเหมือนกันก็อาจจะยิงสกอร์กันได้นะครับรวมถึงสกอร์สูงต่ำเนี่ยวิ่งไปที่สกอร์สูงด้วยดังนั้นคู่นี้อาจจะจบที่สกอร์สูงก็เป็นได้นะครับสามเมตรอาจจะมีให้เห็นผมคิดว่า สองหนึ่ง น่าจะจบครับสำหรับสกอร์ในคู่นี้นะครับฟันธงว่าเอซีมิลานเนี่ยมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงจริงๆครับแต่ว่าในแง่ของการทำเงินผมคิดว่าเอมโปลีอาจจะทำได้ดีกว่านะครับในเกมนี้ฟันธงไปที่เอมโปลีแล้วก็สกอร์สูงครับฟันธงครับ คู่สุดท้ายวิเคราะห์บอลนะครับทางด้านของลาลิก้าสเปนครับเซบีย่าเจอกับเซลตาบิโก้นะครับเซบีย่าก็ขยับอันดับตัวเองขึ้นมาดีพอสมควรเลยนะนะครับส่วนทางด้านของ นะครับเซลตาบิโก้เนี่ยนะครับเป็นบอลร้อนแรงเหมือนกันครับสำหรับในฤดูกาลนี้นะครับก็ถือว่าจัดจ้านเลยทีเดียวนะ นะครับใช้ได้เลยอ่ะเออก็ถือว่าเด็ดขาดเหมือนกันครับสำหรับทางด้านของ เซลตาบิโก้พักหลังมาผมคิดว่าทำผลงานได้ดีนะไปดูกันครับราคาวันนี้ออกมาในสองแง่สามง่ามเหมือนกันครับเซบีย่าต่อแค่เสมอครบครึ่งนะครับเป็นบอลสามหน้าที่เซบีย่าได้เปรียบแค่เล่นในบ้านแค่นั้นเองสูงต่ำเปิดที่แค่สองลูกควบครับเซบีย่าอยู่อันดับที่สิบสามครับดีดตัวเองขึ้นมาแล้วส่วนเซลตาบิโก้อยู่อันดับที่เก้านะครับก็ถือว่าคู่ขี้สูสีครับสำหรับถ้ามองฟอร์มนะตอนนี้นะครับสิบเกมหลังสุดของทั้งคู่ครับทางด้านของเจ้าบ้านชนะสี่เสมอสามแพ้ไปสามนะครับพักหลังมาเซบีย่ากวดเรียบเลยนะครับจะมีเสมอกันให้เห็นแค่นั้นเองนะครับในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมานะครับเล่นในบ้านเซลตาบิโก้เสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะครับเกมเยือนของเซลตาบิโก้เนี่ยไม่เคยชนะเซบีย่าเลยนะครับมีครับย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบห้า แค่เกมเดียวเท่านั้นนอกนั้นแพ้กับเสมอนะครับแล้วก็เสียราคาค่อนข้างบ่อยด้วยดังนั้นสถิติต้องยกให้เซบีย่านะครับเซบีย่าเพิ่งกดกาดิชมา สองศูนย์ ครับก่อนหน้านี้เกมเยือนเจอเกตาเฟ่โดนไป สองศูนย์ เช่นเดียวกันนะครับเป็นทีมรุ่มๆดอนๆอยู่แล้วนะครับสำหรับในซีซั่นนี้ดีดตัวเองมาได้ดีขนาดนี้ผมคิดว่า นะครับก็มาได้ไกลเกินฝันแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของ ทีมเจ้าบ้านอย่างเซบีย่านะแล้วก็บอลถ้วยยูโรปาลีกก็เข้ารอบไปอีกนะครับดังนั้นก็เข้ารอบลึกมีพะวงหลายเกมเหมือนกันครับสำหรับเซบีย่าในช่วงนี้นะครับสตาร์ดังของทีมก็ กลับมาทำผลงานได้ดีบ้างนะครับส่วนผลงานของเซลตาบิโก้นะครับเสมอกับอาเมเรียมานะครับก็ตอนนี้ทำให้หกเกมหลังสุดยังคงไม่แพ้ใครนะครับชนะไปถึงสามเสมอสามนะ นะครับก็ถือว่าฟอร์มดีสุดๆเหมือนกันครับสำหรับเซลตาบิโก้พักหลังมาค่อนข้างที่จะแพ้ยากจริงๆนะครับส่วนเกมเยือนสิบนัดหลังสุดชนะไปหกเสมอสามแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเกมเยือนดันทำได้ดีด้วยสำหรับเซลตาบิโก้นะครับส่วนเนี่ยครับเป็นรองหรือเป็นรองเสมอครึ่งก็กินราคาไปอีกนะครับดันชนะอีกถือว่าเนี่ยครับกินราคาเกือบทั้งหมดเลยนะสำหรับทางด้านของเซลตาบิโก้ถือว่าปีนี้เป็นทีมทำเงินที่ดีทีมหนึ่งเลยนะครับแล้วก็นะครับเสมอครึ่งเซลตาบิโก้ทำได้ดีกว่าหมัดนี้งัดกันได้นะ นะครับอ่าเซบีย่าจะเจอกับแมนยูครับงานหนักเลยครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนอ่ายูฟ่ายูโรปาลีกนะครับส่วนทางด้านของเซลตาบิโก้จะได้พักยาวๆนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตัวนักเตะนะครับ ทางด้านของเซบีย่านะครับขาดไม่ได้เลยนะครับเอ็นนะครับเนสซารีนะครับก็เป็นสตาร์ดังของทีมในซีซั่นนี้นะครับกดไปแล้วหกประตูนะครับราคิติชนะครับกริลรวมถึงราเมร่านะครับจอร์แดนนะครับกุยยี่นะครับรวม ดิมิสโตวิชนะครับก็อาคูน่านาบัสนะครับก็กูเดลเนี่ยครับก็เป็นตัวหลักทั้งหมดเลยนะครับโอ้โอกัมโปสโดนแบนด้วยนะสำหรับเกมในวันนี้นะแผงหน้านะครับก็มีปัญหาพอสมควรเลยครับสำหรับทางด้านของ เซบีย่าแล้วก็นัดหน้าต้องไปเจอกับแมนยูอีกครับงานหนักงานนะครับงานหนักจัดเลยนะส่วนทางด้านของ ทางด้านของเซตาบิโก้นะครับนำทีมโดยอาสปาร์ตนะครับจึงได้เรียกติดทีมชาติอีกครั้งนะสำหรับจอมเก๋าตัวนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆตัวแบนนะครับกาเบรียลเวก้าโอ้โหเวก้าโดนแบนว่ะ นะครับอันตรายเหมือนกันในแดนหน้านะนะครับแล้วก็ส่วนตัวอื่นอยู่ครบครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเปเรสนะครับเบลทรานนะครับชูเปียรวมถึงเดราโทเร่นะครับกานูเนสอาโดนะครับเวร่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเหมือนกันครับ <coughs> สำหรับของด้านของเซลตาบิโก้นะ ดังนั้นผมมองว่าเซบีย่าปีนี้นะครับก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรครับฟอร์มก็กลับมาหวือหวานิดนึงนะครับก็แกว่งไปแกว่งมาเหมือนกันนะครับกองหน้าเป้าก็ยังคงอันตรายรวมถึงแผงกลางอย่างราคิติชด้วยนะครับส่วนทางด้าน เซลตาบิโก้เป็นเกมที่เน้นจอมเก่าแล้วกันนะครับเน้นตัวเก่าอย่างอาสปาร์ตอะไรประมาณนี้นะครับปีนี้ก็ทำผลงานได้ดีนะกดไปแล้วสิบสองประตูครับยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะครับเซลตาบิโก้พักหลังมาเนี่ยนะครับยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะครับแล้วก็ราคาที่ออกมาแบบนี้เป็นบอลสามหน้าอย่างชัดเจนผมคิดว่าความกดดันเนี่ยเซบีย่าก็ยังคงมีอยู่นะนะครับถ้าเลือกคู่นี้เนี่ยนะครับบางคนก็อาจจะมองว่าเซลตาบิโก้อาจจะทำได้ดีด้วยในนัดนี้นะครับถ้าย้อนกลับเข้าไปดูจริงๆเนี่ยนะครับสถิติที่ผ่านมาเนี่ยในบ้านของเซบีย่าดันทำได้ดีครับแต่ว่าฟอร์มสถิติตอนนี้ผมคิดว่าฟอร์มของเซบีย่าก็ยังคงไว้ใจไม่ได้ด้วย นะครับเซบีย่าเป็นต่อไหมเกมในบ้านนะครับเซบีย่าไม่เคยต่อปอปอเลยนะค่อนข้างที่จะน้อยเหมือนกันนะครับไม่มั่นใจอะนะครับแล้วก็เกมหน้าเป็นเกมที่ต้องโฟกัสด้วยนะสำหรับเซบีย่าดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่าเซลตาบิโก้อาจจะทำได้ดีด้วยในแง่ของราคาที่ออกมาแบบนี้นะครับเสมอครบครึ่งแบบนี้ผมมองว่าเซลตาบิโก้อาจจะต่อกรได้ดีเลยทีเดียวแหละนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ผมเลือกเชียร์ที่บอลรองนะสำหรับราคาที่มันออกมาแบบนี้แล้วก็รวมถึงเซบีย่าด้วยที่ต้องโฟกัสในบอลถ้วยด้วยดังนั้นเกมในวันนี้ผมเลือกเชียร์ไปที่บอลรองกับเซลตาบิโก้แล้วกันนะครับอ่านตามฟอร์มไปครับสำหรับคู่บอลในช่วงเวลานี้นะครับดังนั้นสี่ตัวโชแน่วันนี้ผมนะครับยังคงมองว่าบอลรองน่าจะได้เล่นมากกว่านะซาเลนิตาน่านะครับแต่นาโปลีครับลองไม่ลงจริงๆถึงราคาจะไหลมาขนาดนั้นนะครับรวมถึงเอมโปลีด้วยแล้วก็เซลตาบิโก้นะครับผมนี่มันสิงบอลรองจริงๆนะดังนั้นวันนี้สี่ตัวโชแน่หวังว่าจะถูกถูกใจทุกท่านนะครับแล้วก็ นะครับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์นะครับหรือใครที่คิดว่าใช่ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็ใครมีข้อติติงหรือข้อสงสัยอะไรนะครับฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมนะครับพยายามจะตอบทุกตั้งใจตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับขอ นะครับขอให้ผมมีส่วนร่วมนะครับเดิมพันไปในครั้งนี้ด้วยนะครับหวังว่าทุกท่านทุกคนจะถูกอกถูกใจนะครับไปด้วยกันไปได้ไกลอย่างแน่นอนแล้วก็ค่ำคืนนี้นะครับหวังว่าเราจะทำเงินไปด้วยกันนะครับเฮงๆรวยๆนะครับสำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีครับผม